สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ในคลิปนี้ก็จะเป็นหุ้นรายวันเช้ายันดึกนะคะ นี่เช้าห้าง นี่เช้าบ่ายห้างเช้าบ่ายไต้หวันเกาหลีจีนเช้าบ่ายนะคะ ลาวแล้วก็ฮานอย ก่อนจะไปดูไปฟังเดี๋ยวมาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น สนับสนุนสลากของแต่ละประเทศนั้นๆ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดเสมอ ควรพิจารณาให้มากๆก่อนการลงทุนทุกครั้ง การลงทุนมีความเสี่ยงสูง ใช้วิจารณญาณของตัวเองรับชมรับฟัง ดูกำลังของตัวเองเป็นหลักนะคะ ไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใดๆใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วันนี้ โอ๊ย สูตรมีเข้ามีหลุดเนาะ วันนี้นะคะ นิเช้าเข้าเด่น2ในสูตรมี82บ่ายหลุดนะคะ ห้างเช้าในสูตรก็มี84นะคะ แล้วก็80เนาะ แต่จับคู่ให้ไม่ได้นะคะ ก็เข้าตัวเด่น8เด้งไปนะคะ ส่วนบ่ายหลุดก็ต้องขอโทษขออภัยไต้หวันเข้าตัวเด่นรอง2ในสูตรมี82นะคะ แต่จับให้ไม่ได้เนาะ เกาหลีหลุดนะคะ จีนเช้าเข้าตัวรอง5จีนบ่ายเข้าตัวเจาะ81เข้าตัวเด่นรอง8นะคะ มาดูของพรุ่งนี้ค่ะ สูตรไหนหลุดแอดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ อันนี้จะอ่านให้เฉพาะตัวเด่นนะคะ ก็ดูตามสูตรเนาะ เด่น20นะคะ My Love J จะไม่อ่านให้นะคะ วันนี้เนาะ ก็จะอ่านเฉพาะตัวเด่นนะคะ นี่บ่ายเด่น09ก็ดูตามที่เขียนให้แล้วกัน ถ้าดูไม่ทันก็หยุดไว้ก่อนนะคะ แล้วก็จดเอาเนาะ ห้างเช้าเด่น40 My Love J ยกให้ดูจะได้เห็นชัดๆนะคะ ห้างบ่ายเด่น98แต่ถ้าเป็นข้างล่างมันก็ยกยากหน่อยนะคะ จีนเช้าเด่น35จีนบ่ายเด่น38ไต้หวันเด่น32เกาหลีเด่น98นะคะ มาต่อกันที่ลาวสตาร์นะคะ ลาวสตาร์วันนี้หลุดนะคะทุกคน พรุ่งนี้ให้เด่น90 ตามนั้นเลยนะคะทุกคน พรุ่งนี้ก็มีลาวพัฒนาเนาะ เดี๋ยวเรามาดูลาวพัฒนาต่อนะคะ เมื่อวันที่ 16 นะคะ ลาวพัฒนาก็ เอ้า วันนี้วันที่เท่าไหร่ มันวันที่ 17 แล้วเนาะ หมายแล้วจะเขียนวันผิดหรือไง เออ วันที่ 16 ถูกแล้วล่ะ วันที่ 16 เพราะมันเป็นวันพุธเนาะ 16 วันที่ 16 เข้าตัวเด่นรอง 0 เจาะ 01 นะคะ ก็ดีใจด้วยเนาะ สูตรไม่มี 7 นะคะ มาดูของพรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้ลาวสตาร์ให้เด่น 07 06 76 32 38 28 607 306 276 832 038 728 2601 0832 3276 เด่น 07 นะคะ มาต่อกันที่ฮานอยนะคะ วันนี้ฮานอยเฉพาะกิจเข้าตัวเจาะ 07 ตัวเด่นหลุดนะคะ ส่วนฮานอยพิเศษหลุดก็ต้องขอโทษขออภัย ในสูตรมี 58 แต่จับให้ไม่ได้ ปกตินี้หลุดนะคะ เขาเป็นเบิ้ลเป็นตองไปเนาะ โอ้ หมายเลิฟเจ ว่าแล้วอีกไม่กี่วันมันจะเบิ้ลตอง แต่ไม่ได้ให้นะคะ พอให้มา 2-3 วันที่ผ่านมาเนาะ อ่ะ มาดูวันฮานอย VIP นะคะ เข้าตัวเด่นทั้งสองตัวนะคะ ก็คือ 5 กับ 3 เนาะ ในสูตรมี 51 นะคะ มาดูของพรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้ให้เด่น 74 สำหรับฮานอยเฉพาะกิจนะคะ ตามนั้นเลยแล้วกันนะคะ ส่วนฮานอยพิเศษเด่น 98 นะคะ เรามาต่อกันที่ฮานอยปกติค่ะ ฮานอยปกติให้เด่น 06 นะคะ เพราะศูนย์เข้ามาหลายตัวแอดเลย ในสูตรเขามี 0 กับ 6 เหมือนเดิมนะคะ อาจจะเป็นเบิ้ลตองมาต่อก็ได้นะทุกคน ให้ระวังนะคะ เพราะว่าเขาเคยมาซ้ำกันนะคะ คือตองซ้ำกันเนาะ เบิ้ลซ้ำกันนะคะ ก็ลองติดไว้หน่อยก็ดีนะคะ ส่วนในสูตรก็จะให้เด่น 04 06 71 75 15 604 706 146 571 075 415 1604 0571 7146 เด่น 04 นะคะ ฮานอย VIP ค่ะ เด่น 56 ก็ตามนั้นเลยแล้วกันเนาะนะคะ ก็ขอให้ทุกคนจับเจอสูตรที่คำนวณเข้า ขอให้สูตรเข้า ขอให้ทุกคนเฮงๆ ปังๆ มาเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ วันนี้นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ